เมื่อมีคำถามนี้เกิดขึ้นในหัวนะ ว่า เราเข้าวัดแล้วเราได้อะไร มาเราได้ธรรมะไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีหลายๆคนคงจะมี คำถามอย่างนี้เกิดขึ้นในหัวเหมือนกันแล้วก็ ออกมาตั้งคำถามกันก็น่าจะมีนะ หรือว่า มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ คำคำนี้นะ นะพอดีอ่ะ เดี๋ยวพาเดินไป ย่างไปสรงน้ำพอดีเดี๋ยวพาย่างไป จากกุฏิ ไปผุละ ไปบอนสรงน้ำพอดีเว้าไปน้ำคุยกันไปน้ำ เข้าวัด แล้วได้ธรรมะไหมนะ เคยถามไหมเคยถามใจตัวเองไหมเคยถามตัวเองไหมนะ <coughs> อันนี้ อาตมาไม่รู้นะโยมจะได้อะไรไม่ได้อะไรไม่รู้นะอาตมาจะมาเล่า ประสบการณ์ของอาตมาให้ฟังว่าอาตมาเข้าวัด แล้ว ได้ธรรมะ นะเดี๋ยว สิมาบอกเป็นภาษาอีสานนะภาษาอีสานดีกว่าเพราะว่า มันเกิดขึ้นที่ เขตอีสานเกิดขึ้นที่ภาคอีสานแล้วก็เกี่ยวกับประเพณีอีสานก็บอกเป็นภาษาอีสานนะ นะ ประสบการณ์แบบ <laughs> สบายสบายนะ ย่างไป จะไปสรงน้ำนะ บ่ได้มีห้องนงห้องน้ำมี อิหยังสะดวกสบายเขาดอกนะ นี่เขาเอิ้นสมถะ ผู้ใดสิสมถะกว่านี้มาเบิ่ง นะ บ่มีมีแต่ ยามเห็นพระ ยามเห็นพระ เป็นคงเป็นข่าว พระมีรถหรูรถเบนซ์หรูมี เงินมีทองหลาย โอ้เป็นพระมาสบายแท้โอ้ย นี่พระสบายรวยก็รวยเอาเงินไปถวาย วัดถวายพระ อิสาพระอิสมานี่ ส้มหนึ่งเด้อมันมีอยู่ส้มหนึ่งนะมึงคือบ่มาบวชก็คือยังว่า เคยเฮ็ดคลิปไป ยามมาบวชเลยมาฟ้าวตายสึกตายไปแม่มันแท้ นะ บวชก็บวชได้7 มื้อ15 มื้อ 2-3 มื้อ ก็ฟ้าวกันสึกออกไป บวชแล้วมัน ขี้ฮ้ายบวชบ่ได้บวชบ่ได้โดนอย่ามาหา อิจฉาพระ แล้วก็บ่ได้ว่าพระมันสิไปรวยจั่งซั้น มันสิไปชั่วจั่งซั้นเบิดซุรูป พระเพิ่นอยู่สมถอกสมถะนี่มีเยอะแยะ มึงบ่มาเบิ่งแหน่นะ พระรวยๆก็ซ่างเพิ่น รวยก็ซ่างเพิ่น มึงอยากรวย มึงก็มาบวชติแหละ มึงสิรวยอยู่บ่ แค่นั้นละ แยกแยะ ชั่วก็ซ่างมัน ดีก็มีหลาย ชั่วก็มีหลาย แยกแยะเอา สิไปอิจฉาพระหาสแต็กหยัง เข้าวัดและได้ธรรมะ <coughs> อาตมาได้ธรรมะบ่อนไหน <coughs> อาตมาก็มาคิดคำนี้ว่า เอ๊ะ เข้าวัดกูได้ธรรมะอยู่วะ <coughs> ได้ธรรมะนี่วะ อาตมาได้ธรรมะมาข้อหนึ่ง เข้าวัดตั้งแต่น้อย มันได้ข้อนี้ตั้งแต่น้อย เทื่อหนึ่งมันได้มาแล้ว ได้ตอนแต่น้อย บ่ได้บวชได้ แล้วก็มาได้ตอนบวชนี่ ได้ตอนบวชใหม่ ตอนบวชใหม่ๆเลย เทื่อหนึ่ง มันเห็นธรรมะ <coughs> มันเห็นความเป็นจริงของความทุกข์ ความทุกข์เกี่ยวกับการยึดมั่นถือมั่นนะ ก่อนสิเห็นความทุกข์ มันก็ต้องมีความสุขก่อน มันเกิดเป็นความทุกข์ มันเกิดเป็นความสุข แล้วมันก็จั่งสิเห็น มันจั่งสิแนมเป็นความทุกข์ได้นะ ตอนน้อยๆมันเกิดเข้าวัดได้ธรรมะข้อนี้ เพราะหยัง หลายคนก็อาจสิมีคำตอบในใจ อาจสิเดาในใจว่า อาจสิ โอ้ ไปฟังเทศนาธรรมกับครูบาอาจารย์ แล้วก็สิได้ธรรมะนะ อาจสิได้ธรรมะกับครูบาอาจารย์ ไปฟังเทศน์ฟังธรรมบ่ เข้าวัดได้ธรรมงธรรมะ บ่แม่น อาตมามันเหนือชั้นกว่านั้นหลาย เข้าวัดได้ธรรมะย้อนหยัง ย้อนไปฟังลำนั่นตั๊ว วัยรุ่นมันสิมีหยัง เข้าวัด มันบ่มีดอกวัยรุ่นสิเข้าวัดแล้วไปนั่งนบมือเจ้าก็ฟังเทศน์ ณ บัดนี้ อาตมาภาพพระบุญญฤทธิ์ ปัญญาพโล อยากได้มาแสดงพระธรรมเทศนาจากขุททกนิกายธรรมบท ยกขึ้นด้วยพุทธภาษิต อิหยังก็ว่ากันไป นัตถิโลเกอนินทิโต ผู้ไม่ถูกนินทาย่อมไม่มีในโลก ครั้งหนึ่ง องค์พระศาสดา ก็ว่ากันไป แล้วก็จบด้วย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ แล้วก็ย่างลงธรรมาสน์ไป มันบ่มีไผมาฟังธรรมะจั่งซี้ดอก มันสิเข้าวัด แต่ละเทื่อมันก็ไปฟังลำท่อนตั๊ว วัยรุ่น คืออาตมาก็คือกัน สมัยวัยรุ่น โอ้ย กูเข้าวัดกูบ่สิเคยไปกราบพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา มาหิมี มาหิไปสนใจ มันบ่มีหมอลำ บ่มีเหล้า บ่มีเบียร์อยู่ในวัด กูมาหิเข้า ไปฟังลำก็มีเหล้า มีเบียร์ มีผู้สาว มีผู้แสผู้สาว มีร้านลูกชิ้น ร้านก๋วยเตี๋ยว หอมๆ ตั๊วอยู่ในวัดเนาะ ปูสาดนั่งกินเหล้าอยู่หน้าฮ้านเด้อบัดนี้ เมามาก็เต้นมา เต้นกันก็ฆ่ากันมาจักหน่อยนะ <laughs> ท่อนตั๊วแต่ก่อน สมัยยุครุ่นอาตมา มันก็สิมีอยู่รุ่นหนึ่ง แต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด บ่ฮู้ อาตมาบ่จักเลย มันโดนแล้ว มันก็สิมีอยู่ยุคหนึ่งที่เขาบ่ให้เอาเหล้าเอาเบียร์ไปกินอยู่ในวัด แต่ก็จักสิเฮ็ดได้บ่ได้ มันก็เฮ็ด มันเฮ็ดบ่ได้ดอก มันเป็นไปบ่ได้ มันก็เอากรอกใส่ขวดพลาสติกไว้คือเก่า คือเจตนาเขาบ่อยากให้เอาขวดแก้วเข้าไปในวัด เอาขวดแก้วเข้าไปน่ะ ย้านเอาขวดแก้วไปตีกัน โอ้ มันก็บ่เอาขวดแก้วแล้วก็เอาปืนแล้วไปยิงกันโลด มันแก้ปัญหาด้วยปัญญาอ่อนเนาะ มันก็ลอยใส่ กรอกใส่ขวดน้ำสิงห์ผสมกระทิงแดงเนาะ มันก็กรอกใส่ขวดพลาสติกเข้าไปกินมันคือเก่านั่นแหละนะ ไปฟังลำเท่านั้นจั่งสิได้เข้าวัด ก็ย้อนจั่งซี้ บ้านอาตมาบ้านจันลานนะ บ้านจันลาน ตำบลจันลาน อำเภอพะนา จังหวัดอำนาจเจริญ ก็สิมีบุญเดือนสี่ บุญเดือนสี่ก็สิเป็นบุญผะเหวด บุญผะเหวดก็คือบุญเทศนาธรรมเกี่ยวกับชาดกพระเวสสันดรอะนะ ถ้าว่าภาคกลางก็จะเรียกว่าเทศน์มหาชาติอะไรเงี้ย ภาคอีสานก็บุญผะเหวดนั่นละ บุญผะเหวดบ้านเฮา บัดนี้ นั่นละ เทศน์โหยหวนหอน ได้ยินเทศน์กูหนีเข้าวัดเข้าป่า ขี้คร้านฟัง มันจะทำผิดพระธรรมวินัยนะ ให้แยกแยะประเพณีกับพระธรรมวินัย กับคำสอนพระพุทธเจ้ามันคนละอย่าง แยกแยะเอานะ พระเพิ่นบ่ให้เอื้อยเอื้อน หอยหอนหอน ร้องเพลงอะไรเงี้ย มันเป็นการร้องเพลง การแต่งกลอนให้สละสลวยเป็นร้อยแก้วร้อยกรองอย่างเงี้ย จัดอยู่ในประเภทของการร้อง เป็นการร้องรำทำเพลงทั้งนั้น มันผิดอาบัติต่อการเป็นพระนะ แต่ก็ยังทำกัน เพราะว่าเป็นอะไร ประเพณีนะ แต่ประเพณีมันไปขัดแย้งกับคำสอนไงนะ อาตมาก็เลยบ่ค่อยสนใจในเรื่องเทศน์ทำนองจั่งซี้ แต่ก็บ่ได้ว่าต่อต้าน ผู้อยากเทศน์ก็เทศน์ไป สบายใจเอาไป ย้อนไปฟังหมอลำ มันก็ม่วนติบาดนี้นะ มันเกิดเป็นสุขแล้วเด้ เกิดเป็นความสุขแล้วนะ มันเกิดเป็นความสุขนะ ให้เบิ่งบรรยากาศไปนำ ถ่ายไป ถ่ายไปเบิ่งบรรยากาศนะ เกิดเป็นความสุข ได้ฟังหลอกฟังลำ ไปหาเล่นสอกเล่นสาวไปแหละ ฟังหมอหลงหมอลำ ได้เห็นผู้แสผู้สาวมันก็ม่วนไปแล้ว สมัยนั้นเนาะ บาดนี้ บุญผะเหวด บุญบ้านจานลานนี่คือ ถือว่าบุญใหญ่ บุญเดือน 4 นี่ ก็สิมีพ่อแม่พี่น้อง จากกรุงเทพฯ กรุงไทย เขาไปเฒ่าทำเฮ็ดงอกเฮ็ดงานเนาะ ก็หลบมาบ้านนะ มาบ้าน มาบุญเดือน 4 ก็คล้ายๆ กับวันรวมญาติไป ก็มารวมกันนะ เด็กน้องเด็กน้อยเห็น อาตมาก็ตั้งแต่น้อยนะ ก็ดีใจ เห็นลุงป้าน้าอาหลบมาบ้าน โอ้ เขาก็เบิ่งก็สิมีหยังแซ่บๆ กินเนาะ เขามีขนม ขนมมีมาแต่ไทยนะ แต่ก่อนมาแต่ไทยก็สิมีแนวกินอยู่กรุงเทพฯ มาต้อนมาฝาก มันก็ดีใจเด้อเด็กน้อย เกิดเป็นความสุข แล้วก็บุญเดือน 4 นี่ก็สินิยมบวชประจำปี คือในหมู่บ้านนั่น คือผู้ชายนี่ ถ้าว่าอายุครบบวชนี่ ก็สิส่วนมาก แต่ก่อนเขาสิเคร่ง แต่เดี๋ยวนี้มันบ่เคร่งแล้ว มันไปติดงาน บ่ว่าง ทำงงทำงานบ่ว่าง ได้ลางงลางานมา ลางเทื่อก็ลางานมา 7 มื้อ 15 มื้อ ลางานมา มาบวช แล้วก็ต้องฟ้าวสึกออกไป ฟ้าวสึกออกไปเฮ็ดงาน ย้อนหยัง ย้อนประเพณี ถามว่าตั้งใจบวชบ่ บ่ บ่อยากบวชดอก นั่น มันก็เกิด มันสิได้กุศลผลบุญหยัง อ้าว คิดเบิ่งเอา มันบ่ได้หยังดอก ได้อยู่ ได้ท่องยถาสัพพีเท่านั้นละนะ เฮ็ดตามประเพณีนะ ถ้าบวชโดยบ่ได้ตั้งใจ บ่ได้หยัง มันบ่ได้หยังดอกนะ ได้อยู่ ได้เฮ็ดตามประเพณี แล้วก็สิมาบวชกันนะ บวชกัน บวชตาม อาตมาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เป็นหนึ่งในบวชบุญเดือน 4 นั่นน่ะนะ แล้วก็สิจัดงานใหญ่โตเลย มีการแห่นงแห่นาค มีการหยัง ก็สิเป็นหนึ่งในงานนี่ ร่วมนำนะ แล้วก็แห่ผะเหวดเข้าบ้านเข้าป่าเข้าเมืองไป ว่ากันไปตามประเพณี แห่แกหลอกแกหลอนนะ นี่ล่ะ มีเบิด ครบชุดบ้านจานลานนะ เป็นประเพณีนี่ บ่ได้ว่าผิดนะ ก็ให้พิจารณาเอาว่า ประเพณีกับพระธรรมคำสอนมันคนละอย่างกัน ถ้าแนมเป็นเรื่องของประเพณีอันงดงาม ประเพณีวัฒนธรรมมันงดงาม มันก็สวยงาม ก็ถามว่า ก็จัดกันมันก็ดี ประเพณีมันก็สวยงามหน่อยหนึ่ง แต่มันก็ต้องแยะ มันก็มีข้อดี บวช ถ้าบวชมาแล้ว มันเกิดธรรมะแล้ว เพิ่นก็บวชยาวได้ แล้วก็กลุ่มหนึ่งก็ฟ้าวไปทำงาน ก็ต้องสึก ตัวนี้ก็เฮาก็ต้องแยกแยะคือกัน เขามีความจำเป็นในการหน้าที่การงาน ลางเทื่อก็มีคู่ครอง มีลูกมีเมียแล้ว แต่ก็ต้องมาบวชเพื่อให้บิดามารดาได้สบายใจ <laughs> เฮ็ดตามประเพณีไป แต่อาตมาแนมว่ามันเปลืองเงิน บวชจั่งซั้น บวชมันบ่ได้หยัง ได้เสียเงินอยู่ ได้เสียเงินแล้วก็ได้เฮ็ดตามประเพณีเท่านั้นตั๊ว มันบ่ได้ธรรมะหยัง แม่นบ่ นี่ล่ะ มันก็สิเกิดอยู่ในบุญเดือน 4 นี่ เอิ้นบุญผะเหวดนะ เนี่ย อาตมาก็ตั้งแต่น้อยก็เป็นวัยรุ่น ตอนบ่ทันได้บวช ตอนนี้เว้าก่อนยังบ่ทันได้บวช มันก็เป็นความสุข ก็เต้นหน้าฮ้านกินเหล้าสนุก บาดงานเลิกบาด งานบุญเดือน 4 นี่จัดแล้วแต่แต่ละปี ลางเทื่อก็จัด 2 มื้อ 3 มื้อ 2 มื้อ 2 คืน อันไหน 2 มื้อแน่ 2 มื้อ 2 คืน 3 มื้อ 3 คืน 4 มื้อก็มี ลางปี <coughs> ขออภัย ถ่ายไปให้เบิ่งนำ เบิ่งบรรยากาศ ย่างไปสรงน้ำนะ ก็สิไปสิ้นสุดอยู่บ่อนหนองน้ำพุ้นละ ยามแลงๆ เกิดเป็นความสุข บาดงานมันเลิก บาดนี้ งานมันเลิก หมอลำเขาก็หนีไปเบิดเด้บาด งานวัด อยู่วัดบาด ก็ไปเบิ่งสภาพอยู่วัด ก็มีแต่เศษขวด เศษขยอกขยะ มีแต่อิหยัง เศษไม้ลูกศอกลูกชิ้นอิหยังซี้นะ <laughs> เขาก็ไปย่างเล่น ไปหาเงินเหี่ยอิหยังซี้ล่ะ เด็กน้อย ญาติพี่น้อง พ่อแม่ ลุงป้าน้าอาเพิ่นมาแต่กรุงเทพฯ มันก็หลบไปกรุงเทพฯบาดนี้ มันก็เกิดเป็นความทุกข์ติบาดนี้ โอ้ มัน บางหนึ่งหั่น มื้อวานมื้อก่อนนี่คือจั่งม่วนอยู่นะ มาม่วนแท้วะ หมอลำก็มี แนวกินนี่ พ่อแม่พี่น้องก็มายาม มาเยี่ยมมายามนะ ก็เห็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เพิ่นก็ดีใจที่ลูกเต้าเพิ่นมาหา เห็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นดีใจ เฮาก็มีความสุขนี่แหละเนาะ บาดนี้เขาหลบเมือเบิดแหละ หลบไปทำงานเบิดแหละ กลายเป็นความทุกข์ นี่แหละ อ๋อ มันทุกข์แท้วะ มันทุกข์ มันทุกข์เพราะหยัง เพราะความยึดมั่นถือมั่น เฮาไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นความสุขหว่างหนึ่งหั่น ว่างานนี่ ไปยึดมั่นถือมั่นในประเพณีว่า ประเพณีนี่มันฮอดแล้วเด้อ บุญเดือน 4 นี่ แต่น้อยๆ สิตั้งตารอคอยบุญเดือน 4 นี่ นั่นน่ะ ไปยึดมั่นถือมั่นว่างานนี่มันเป็นงานแห่งความสุข พ่อแม่พี่น้องก็สิหลบมาจากกรุงเทพฯ มันก็เฮ็ด มีความสุข นี่แหละ ไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันมีความสุข พอมันมีความทุกข์มา มันก็เป็นความทุกข์บาดนี้ ไปยึดมั่นถือมั่นในสุขทุกข์ สุขทุกข์อะนะ เว้าภาษาอีสานก็เป็นจั่งซี้แหละ ถ้าเว้าภาษากลางมันก็สิคล่องกว่านี้แหน่น้อยหนึ่งอะนะ <coughs> ถ้าเวลาให้เทศนาธรรม หรือว่าเวลาให้ความรู้นี่ เป็นภาษากลางมันสิ อาตมาสิไหลลื่นกว่ากัน แต่ถ้าว่าเว้าเป็นภาษาท้องถิ่นนี่ ถ้าว่าเว้าจากันนี่ ภาษาอีสานนี่สิคล่องกว่า เว้าภาษาคนนี่นะ ถ้าเว้าภาษาเทศน์ก็สิใช้ภาษากลาง มันก็จั่งสิคล่องไปกว่ากันนะ มันตะกุกตะกักจั่งซี้ล่ะ นี่ยึดมั่นถือมั่นในสุขและทุกข์อะไรอย่างงี้นะ เป็นจั่งซี้ และเหตุแห่งทุกข์มันคืออะไร เหตุของความทุกข์ <laughs> มันก็ต้องมองไปความสุขนั่นแหละ เหตุมัน เหตุแห่งทุกข์ หมอลำหมอปี่นี่ เหล้ายาปลาปิ้งนี่ ผู้แสผู้สาว ยึดมั่นถือมั่นว่าอันนี้เป็นของกู ญาติเฮานะ เป็นญาติเฮา เพราะว่าเป็นพี่น้อง เป็นของเฮา นี่ฮอดแล้ว ฮอดหนองแล้ว อ๋อ สิมาสรงน้ำแล้ว ยึดมั่นถือมั่นในความผูกพัน ในความคิดถึงนะ ในความคิดถึง ห่วงหาอาวรณ์ เกี่ยวกับลูกกับเต้า เกี่ยวกับลูกกับหลาน ญาติพี่น้อง ไปยึดมั่นถือมั่น ถ้าเวลามันได้จากลากันไปแล้ว พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนว่า ในสิ่งที่ตนรักนะ ต้องได้พลัดพรากจากสิ่งที่ตนรัก ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องไปยึดมาก ไม่ต้องไปยึดมันมาก รู้จักปล่อย รู้จักวางเนี่ย นะ เรียกว่า นี่แหละ พ่อ <laughs> เขาไปทำงานกรุงเทพฯ นี่ก็คึดฮอดที่บ้านนี่ คึดฮอดกันนั่นนั่นนี่นั่นนั่นกัน มันก็กลายเป็นความทุกข์ เหตุมันมาหยัง เหตุมันได้ เพราะว่ามันได้มาพ้อกัน ถ้ามันบ่ได้มาพ้อกัน มันก็บ่ได้เกิดการแยกจากกัน เหตุของทุกข์มันเกิดจากการเกิด มันเกิดแล้ว ถ้ามันดับ มันเกิดดับจั่งซี้แม่นบ่ นั่นแหละ เหตุมันต้องไม่ให้เกิด เฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันเกิด เหตุแห่งทุกข์คือเกิด <laughs> ก็คือจั่งนี้แหละ เกิดแก่เจ็บตาย ถ้าเราไม่อยากเกิด เราจะทำยังไงอ่ะ มันเกิดมาแล้วมันก็เป็นทุกข์ เห็นไหม เหตุแห่งทุกข์มันก็คือ มันก็ต้องเกิดมาก่อน แล้วจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดล่ะ ก็จั่ง เพิ่นออกบวชใช่ไหม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรือนแล้ว ออกบวช ออกบวชเพิ่นยังบ่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรือน บ่มีแล้วได้พ่อแม่พี่น้อง มีแต่ญาติ มีแต่โยมเท่านั้น สิมาพี่น้อง สิมาเสี่ยว สิมาเซิวหยังกันบ่ได้ ผู้ที่ออกบวชแล้ว คือผู้ที่สละเรือนแล้วนะ บ่แม่นว่า อันนี้พี่น้องกูเด้อ กูสิเอาแต่ทางพี่น้องกู นี่ญาติโยม นี่พี่น้องกู อันนั้นโยมฝั่งนั้นบ่แม่นพี่น้องกู มันบ่แม่นนะ ญาติโยมก็คือญาติโยมเหมือนกัน บ่แม่นว่าอันนี้พี่น้องกู อันนี้บ่แม่นพี่น้องกู ไม่มี คำว่าพระไม่มีญาติ ไม่มีพี่น้อง มีแต่ญาติโยม มีแต่พุทธศาสนิกชน อุบาสกอุบาสิกาแค่นั้น ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรือนแล้ว นี่นะ แล้วบาดนี้ก็ความทุกข์ <coughs> ความทุกข์ตั้งแต่น้อยแม่นบ่ ถ้าเฮาบ่ไปสนใจนำหมอหลอกหมอลำ บ่สนใจนำผู้สาวผู้สาว สนใจ อันนี้เอามากรอกน้ำนำ กรอกน้ำนำเด้ อึบ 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 เนี่ย กรอกน้ำไปใส่นำ บ่มีน้ำ นั่งน้ำใส่น้ำสันนั่นล่ะวะ บาดนี้มาบวช บาดนี้ก็บวชบุญเดือน 4 นี่ละ บวชเทื่อแรก บวชใหม่ๆ นั่น <coughs> บวชบุญเดือน 4 นี่ละ ตอนบวชบุญเดือน 4 แม่นบ่ มันก็มีหมอลำติ มีหมอลำคือกัน กับหมอลำก็อยู่ในวัดนั่นล่ะ พระเณรก็ส่องเบิ่งนำกำแพงบงกำแพงโบสถ์ พะวอแพะแว่อยู่ ลางเทื่อก็ขึ้นไปเทิงหัวโปก หอระฆังอะนะ หัวโป่ง หัวโป่ง ส่องเบิ่ง พะวอแพะแว่อยู่ โอ้ย กูมาหน่ายสุดเลย ไปเบิ่งเฮ็ดหยัง ถ้าแม่นอยากจะเบิ่ง เด้อ มันก็ม่วนเด้แหละ มันก็เห็นโยมม่วนก็ม่วนคือกันนั่นล่ะ โยมก็ม่วนกัน โอ้ ก็เป็นงานบุญเดือน 4 แม่นบ่ พระเพิ่นก็ได้รับซองหลายติแหละ บุญเดือน 4 งานบุญใหญ่ โอ้ สนุกเฮฮา หมู่พระก็บวชหลายกัน สหธรรมิกก็เขาก็บวชเป็นประเพณีงานบวชประจำปีแม่นบ่ รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน หรือรุ่นน้องรุ่นพี่ก็มารวมกันก็อยู่บ่เกินเนี้ย <coughs> บ่เกิน บวกลบบ่เกิน มันก็สิอยู่ในวัยๆ เดียวกัน ก็ม่วนกุ๊บนี่แหละ บวชกันม่วน หมู่พระก็หลาย จตุปัจจัยก็หลาย คนมาทำบุญก็หลาย แนวกินก็หลาย ที่เขามาแต่กรุงเทพฯ กรุงไทยแม่นบ่ล่ะ ได้ทั้งซอง ได้ทั้งแนวกินก็หลาย ที่แหละ หมู่ก็หลาย งานจบบาดนี้ บัดงานจบ งานวัดไม่มีงานเหมือนเก่า งานวัดมีแต่ความว่างเปล่า กูบ่ได้ร้องเพลงนะตัวนี้ ถ้าร้องเพลงต้องร้องเป็นทำนองไป ร้องให้มันจบเพลง มันจะเอิ้นว่าเพลง นี่บ่กี่อักขระนะ นะ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา เนี่ย วันหนึ่งยังมีความสุขอยู่นะ เป็นความทุกข์เลยว่ะ หมู่ก็ค่อยๆสึก ทยอยสึกกันไป สึกกันไป สึกกันไป หงอยเหงา บาดนี้มึงเหงา เหงาแล้วมึง เริ่มเหงาแล้ว ซุมมาแต่ไทย มาแต่กรุงเทพฯ กรุงไทย เขาก็เริ่มหลบไปทำงานนะ แม่นบ่ ไปทำงาน จากได้กินลาบงัวขั่วไก่ ได้สันลาบงัวขั่วไก่ เอาแล้วบาดนี้ หลบมา เนียนบักเขือบาดนี้ ซุปบักเขือ <laughs> อิหยังตัวนี้ ป่นปลา <laughs> ลาบงัวขั่วไก่ บ่มีแล้ว ก็เริ่ม โอ้ อัตคัดขัดสนมาอีกแล้วบาดนี้ จตุปัจจัยซองเซิงก็เริ่มหาย มันก็เริ่มบ่มีแล้วบาดนี้ มันคล้ายๆ ตั๋วให้พระไปบวชเนาะ <laughs> ผู้ใดนี่แหละ มันก็เป็นการวัดใจคือกัน ถ้าอยู่บ่ได้ก็สึกออกไป มันก็สิอยู่บ่อนนี่แหละ หัวเลี้ยวหัวต่อนะ ถ้าผู้ใดใจแข็งหนักแน่นในพระพุทธศาสนา ก็บวชต่อไป ถ้าอันนี้ก็สึกออกไปแค่นั้นเอง นะ มันก็เกิดเป็นความทุกข์ เห็นเป็นความทุกข์ เห็นทั้งความสุขก่อนแล้วก็มาเห็นความทุกข์ มันก็ย้อนไปทุกข์ ทุกข์ด้วยการยึดมั่นถือมั่น ว่ามัน หว่างหนึ่งมันเป็นความสุข เพราะฉะนั้นมันก็เลยอย่าไปซ่ามันหลาย อย่าไปดีใจกับมันหลาย เห็นหยังก็ได้ มันมีความสุขก็อย่าไปสนุกเฮฮากับมันหลาย อย่าไปหลงกับกระแสทางโลกมันหลาย นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้ใดว่าก็อย่าไปดี ผู้ใดชมก็อย่าไปดีใจมัน ผู้ใดด่าก็อย่าไปดีใจ เสียใจมัน ให้วางโตมันเฉยๆ เป็นกลาง อย่าไปอิหยังก็ อย่าไปสนกับโลกธรรมมันน่ะนะ มันจะบ่เป็นทุกข์ แค่นั้นเอง พอเขาชมเชยแหน่ เขาย้องแหน่ก็ดีใจ แหน่ พอเขาว่าให้แหน่ก็เครียด ก็ขม ก็เสียใจ มันก็เป็นทุกข์กับเจ้าของ มา นี่แหละ ส่วนตัว มันก็อย่างที่เว้าให้ฟัง ว่าถ้าเข้าธรรม เข้าวัดแล้วได้ธรรมะอิหยัง มันได้ธรรมะอยู่บ่ อาตมาก็บอกว่าได้อยู่ แต่หังได้ธรรมะย้อนไปฟังเทศน์บ่ บ่ ได้ธรรมะย้อนไปฟังลำ <laughs> <laughs> เอาจริงๆ นะ ตั้งแต่น้อยนะ เข้าวัดบ่เคยได้ธรรมะ บ่เคยมีธรรมะ บ่เคยได้ธรรมะเลย ธรรมะบ่เคยเกิดเลย ธรรมะเกิดขึ้นเอง อาตมานี่ แปลกบ่ บ่เคยไปธรรมะ บ่เคยไปฟังธรรมะกับครูบาอาจารย์ท่านใดเลย แล้วก็ได้ธรรมะ แต่หากได้ธรรมะได้เอง ด้วยความเห็นเอง ความสัมผัสเอง ความคิดของเจ้าของเอง เห็นว่ามันเป็นทุกข์ และเป็นหยังมันจั่งเป็นทุกข์ มันพิจารณาเองมันน่ะนะ พิจารณาไปเองมัน บ่เคยไปฟังแล้วเกิดธรรมะเลย ฟังบ่เข้าใจ เว้าซื่อดอก ฟังบ่ฮู้เรื่อง จักแม่นหยัง จักศัพท์บาลี จักศัพท์นั่นศัพท์นี่ มันเป็นอนัตตา มันเป็นอนิจจัง ทุกขา ว่ากันไป มีเมตตา มีนั่นมีนี่ อิหยังวะ มันฟังบ่เข้าใจดอกเด็กน้อยนั่น ถ้าสิเทศน์สิธรรมะ เทศน์คือโยมเบียร์น่ะ เห็นบ่ โยมเบียร์คนตื่นธรรมน่ะ เทศน์จั่งซั้นละ คนมันจั่งเข้าใจ อย่าไปเทศน์ดอก เว้าหวานๆ ปากหวาน ปากนั่นปากนี่ โอ้ บรรยากาศดี ยังบ่ได้ จ่มอยู่นี่ ยังบ่ได้สรงน้ำเลย มาสรงน้ำเลย นั่นละ ก็คือว่า จักเทศน์ไทยแน่ บาลีแน่ เว้าให้มันงงเข้าไป บ่เกิดหยัง บ่เกิดธรรมะหยังดอก เว้าให้มันดูเท่ดูหรู แล้วบาดนี้เทศน์จบ เอาก็สาธุกันทั้งศาลา จักสาธุ จักได้หยังบ่ได้หยัง ไปถามแม่ใหญ่นั่งเต็มศาลา ไปฟังไอ้บาดนี้เพิ่นน่ะละ เทศน์มหาชาติ ฟังเข้าใจบ่ บ่เข้าใจจักโต มันได้หยังซั่น บ่ได้หยัง ได้บุญอยู่ ได้ความสบายใจ ได้บุญ แต่บ่ได้กุศล กุศลคือความรู้ ความฉลาด ความเข้าใจ คือประโยชน์อะ กุศลอานิสงส์อิหยังพวกนี้นะ คือประโยชน์ที่ได้รับ มันก็สิบ่ค่อยได้ประโยชน์ที่ได้รับอะ มันก็สิได้แต่บุญน่ะนะ บุญก็คือความสบายใจ มันได้สบายใจ ได้มาฟังเทศน์ มันสบายใจว่าซั่นเถาะ ได้มาฟังเทศน์ตามประเพณี ได้อยู่ ได้บุญ <laughs> เอาละ แค่นี้ละ นี่ละก็คือว่าเข้าวัดแล้วได้อะไร ได้ธรรมะไหม ก็ตอบเลยว่าส่วนโตนะ ส่วนโยมบ่ฮู้ แล้วแต่ ถ้าไปเจอ ไปพ้อวัดดี ครูบาอาจารย์ดีก็อาจสิได้ธรรมะ <coughs> ถ้าธรรมะมันบ่สามารถที่มันเกิดขึ้นเองได้ เพราะว่าคนเฮามันบัวมีหลายเหล่า มีหลายประเภท ธรรมะบ่สามารถเกิดขึ้นเองได้ มันเกิดได้ย้อนการฟัง ย้อนการอ่าน ย้อนการศึกษา มันจั่งสิเกิดนะ ลางคนก็เกิดขึ้นเองก็ได้ มันมีหลายอย่าง หลายเหตุ หลายผล หลายปัจจัย หลายกรรม หลายวาระนะ นี่มาเว้าให้ฟัง แค่นั้นล่ะ นะ อันนี้ก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าไปพ้อวัดดีๆ ครูบาอาจารย์ดีๆ ก็สิได้อยู่ดอกธรรมะ ถ้าไปพ้อครูบาอาจารย์กะโหลกกะลา วัด วัดขี้ทูดขี้ถัง มื้อๆ หนึ่ง รวมโตกันเชียร์มวยเชียร์บอล เอาเงินปัจจัยโยมมาลงกัน กูเชียร์ทีมนี้ อันบักนี้เชียร์ทีมนี้ กุฏินั่นเชียร์ทีมนั่น ผู้ใดชนะก็ <laughs> เล่นการพนันกัน เชียร์บอลเชียร์มวยกัน เข้าวัดจั่งซี้ก็นั่นละ มันสิได้หยัง ได้อยู่ ได้เสียเงิน ได้เสียเงิน <laughs> แค่นั้นละ พิจารณาเอา สุสสูสัง นวเต ปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร